ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้ลงมาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะ เพื่อรถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ อันนี้ก็ ระหว่างท่ารถเกี่ยวกันเนาะ โขหอยไปพร้อมค่ะพี่น้อง โขหอยกะเฝ้ารถเบิ่งรถเกี่ยวไปพร้อมเนาะ นั่งโขหอยไปตามโฮมหั้นละเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มาโขหอยนำเดียวค่ะ ช่วงนี้กำลังโขหอยเนาะค่ะ หอยขม ทั้งยะลุเนี่ยค่ะ ฟ้าวโขเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ ได้อยู่ดอกหว่าง 2-3 โลนี่ค่ะเนาะ มาโขนำเดียว พอได้โขอยู่ได้ค่ะ ทางพี้เนาะ โขหอยขม อันนี้กะ ค่ะ พอส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ